สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม JAMECRAFT JC วันนี้เราอยู่กับเกม FishingPlanet ในมือถือนะครับ หรือว่า iOS เหมือนกันนะ จริงๆก็จะต่างแค่ค่ายเฉยๆ แต่วันนี้มันมีประเด็นของเรื่อง อ่า มีคนถามมานะครับ ในคลิป FishingPlanet สอนซื้อที่วางคันกับวิธีการใช้งานเนี่ย เป็นเรื่องของการว่ากดตรงไหนหรอครับ ก็คือหมายถึงที่วางคันนะ ถ้าเกิดผมเดาไม่ผิดนะ เรื่องการวางคัน อันดับแรกนะ Inventory เราไปที่ Inventory ก่อนนะครับ อันที่สองข้างคำว่า Map นะ แล้วก็ไปที่รูปคนนะครับ สีเขียวๆ สังเกตว่าเราจะมีตัว Slip Slot นะครับ ตัวที่เป็นอ่าเป็นที่วางคันนะฮะ มีที่วางคันนะครับผม ก็อยู่แล้ว ต่อไปก็คือเข้าสู่พื้นที่นะครับ ผมจะเป็นเหมือนเดิม ตั้งเป็น Inventory นะครับ ส่วนตัวเพื่อจะได้เห็นกันชัดๆนะครับ ลงไปพื้นที่แรก โอเคนะครับ หลังจากเราลงมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเรากดที่วางคันยังไงนะครับ วิธีการกดที่วางคันนะครับ ที่ตั้งใช่ไหม สังเกตด้านซ้ายครับ ขวามือนะ เอ้ย ซ้ายมือ ตรงซ้ายมือนะครับ จะมีรูปมือ เรากดที่รูปมือ อ่า แล้วไปที่คำว่า เนี่ยครับ รอ รอ state นะครับ หรือว่าตัวที่ slide slot ตรงนี้ครับ ที่มี slide slot ตรงนี้ แต่ถ้าเกิด employ hand นะครับ หรือว่ามือเปล่าๆเนี่ย ก็แล้วแต่ว่าแบบเราต้องการเดินแบบมือเปล่าเหมือนตัวละครเราเดินไม่ได้ถือเบ็ดไปด้วยนะ ส่วนรอเนี่ยก็คือเหมือนเลือกเบ็ดที่เราจะตกนะครับ เราก็ไปที่ rod state นะครับ แล้วก็กดที่หน้าจอ อ่า มันจะขึ้นตรงนี้มานะครับ ตรงกลางเนี่ย ด้านล่างนะครับ ล่างนิดนึงเนี่ย จะเห็นว่าจะมีตัวสีเขียว สีเขียวปักได้นะครับ ตรงนี้ก็ปักได้หมดเลย เราวางเนี่ยก็แค่กดนะครับ ตรงที่เป็นสัญลักษณ์ลงไปปุ๊บ ก็คือการวางที่คันเบ็ดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมต้องเบี่ยงอันนี้ไปด้วย อันนี้เหวี่ยงไปเลยนะครับ อ่า เราต้องการวางเนี่ย เราก็แค่กดตรงนี้ครับ ที่มีสัญลักษณ์คันเบ็ดวาง เสร็จแล้วครับ นี่คือการวางคันเบ็ดนะครับ ก็ถ้าเกิดคลิปนี้ได้คำตอบกันแล้วนะครับสำหรับใครที่เล่นมือถือหรืออะไรเงี้ย อยากรู้ว่าการวางเป็นยังไง เนี่ยได้คำตอบแล้วนะ ถ้าชอบถูกใจอย่าลืมกดติดตามหรือกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนรอบหน้า วันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกัน บ๊ายบาย ขอบคุณครับ